สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและหน่อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้ก็จะเป็นเช้าวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมก็เลยทำให้มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายคนสอบถามเข้ามานะคะว่ายังสามารถใช้สิทธิ์ต่างๆได้เหมือนเดิมไหมมีเงินโอนเข้าให้เหมือนเดิมไหมนะคะ ตรงนี้อยากจะแจ้งให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนได้ทราบนะคะว่า คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าสามารถใช้สิทธิ์ทุกอย่างได้เหมือนเดิมจนถึงเดือนกันยายน หกห้า นะคะ และจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ก็คือในเดือนสิงหาคม หกห้า นี้ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการกำหนดวันออกมานะคะว่าจะให้ลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ แต่ทั้งคนเก่าและคนใหม่จะต้องไปลงทะเบียนใหม่พร้อมกันทั้งหมดทั่วประเทศนะคะ และสำหรับข่าวดีของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากที่มีมติครม.เห็นชอบออกมานะคะว่าจะมีการช่วยเหลือโดยเฉพาะในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยการขยายระยะเวลามาตรการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อออกไปอีกสามเดือนนะคะโดยนางสาววาลีแว่นแก้วรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการลดค่าครองชีพรอบใหม่เป็นระยะเวลาสามเดือนเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาราคาน้ำมันแพงโดยในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับการขยายระยะเวลามาตรการช่วยเหลือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม จำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือนในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ โดยทางกรมบัญชีกลางในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องการจ่ายเงินให้แก่ร้านค้าที่ผู้มีสิทธิ์นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปชำระค่าก๊าซหุงต้ม ซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิ์วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นไปเลยนะคะ ซึ่งทางกรมบัญชีกลางก็เลยมีการสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้วงเงินสิทธิในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนออกมาให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ นั่นก็คือทุกวันที่หนึ่งของเดือน ตรงนี้จะมีเงินโอนเข้าให้ สองร้อย กับ สามร้อย บาท ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ว่าใครจะได้ สองร้อย หรือ สามร้อย ซึ่งเงินตรงนี้ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ แล้ววันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีการเพิ่มส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน โดยเริ่มตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยานะคะ สาม เดือน ส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็คือค่ารถบขสห้าร้อยบาทต่อเดือน ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ารถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลตรงนี้ได้รับอยู่เหมือนเดิมนะคะ และทุกวันที่ สิบห้า พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาโดยจะมีเงินโอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาท ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือคนที่ได้ ห้าสิบ บาท ก็คือได้รับเมื่อวันที่หนึ่ง สองร้อย บาท และคนที่ได้รับ หนึ่งร้อย บาท ก็คือคนที่ได้รับไปเมื่อวันที่หนึ่ง สามร้อย บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้เงินจะโอนเข้าให้ทุกเดือนใครที่บอกว่า ห้าสิบ บาทจะไปกดได้ยังไง ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเงินตรงนี้สามารถทบไปเดือนถัดไปได้ หรือว่าใครอยากจะนำไปรูดซื้อสินค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และทุกวันที่ สิบแปด ตรงนี้จะมีเงินคืนค่าไฟฟ้าก็คือไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ตรงนี้เฉพาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน และจะต้องมีการลงทะเบียนกับการไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เงินคืนตรงนี้ ส่วนเงินคืนค่าน้ำประปาจะได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ตรงนี้ก็คือสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนั่นเอง แล้วก็จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ถ้าส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้ชำระเงินเองนะคะ และในทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้เงินตรงนี้ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวสารที่ทางกรมบัญชีกลางแจ้งออกมาเพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านได้รับทราบนั่นเองนะคะ และมีเรื่องที่จะมาแจ้งเตือนให้กับพี่น้องที่อยู่ทางพื้นที่ สิบหก จังหวัดภาคเหนือภาคอีสานให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ เนื่องจากว่าในวันที่ สามสิบ ก็คือวันนี้ถึง สอง กรกฎาคมนะคะ ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือน สิบหก จังหวัดภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคม เนื่องจากคาดการณ์ว่าสภาวะอากาศในพื้นที่ดังกล่าวจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝน ตกหนักถึงหนักมากนะคะภาคเหนือก็จะได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกอำเภอ ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็จะเป็นอำเภอเมือง อำเภอแม่แจ่ม อำเภอเวียงแห เชียงดาว แม่แตง ดอยสะเก็ด สะเมิง หางดง กัลยาณิวัฒนา และอมก๋อย ถ้าเป็นจังหวัดเชียงรายก็จะได้แก่อำเภอเมือง แม่สลวย แม่ฟ้าหลวง แม่จัน และเวียงแก่นนะคะ ส่วนจังหวัดลำพูนได้แก่อำเภอเมือง แม่ทา บ้านโฮ่ง ทุ่งหัวช้าง ลี้ และบ้านธิถ้าเป็นจังหวัดลำปางก็จะได้แก่อำเภอเมืองเถิน เสริมงาม สบปราบ วังเหนือ เมืองปาน แจ้ห่ม งาว แม่เมาะ ห้างฉัตร แม่ทะ และแม่พริกนะคะ ส่วนจังหวัดพะเยาก็จะได้แก่อำเภอเมือง เชียงคา ปงจุน และภูซาง ถ้าเป็นที่น่าน ได้แก่อำเภอนาหมื่น สองแคว เฉลิมพระเกียรติ ปัว เวียงสา ทุ่งช้าง ท่าวังผาบ่อเกลือและแม่จริม ส่วนที่จังหวัดแพร่คือทุกอำเภอ ถ้าเป็นที่อุตรดิตถ์ก็จะเป็นอำเภอท่าปลา บ้านโคก น้ำปาด และลับแลนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ด จังหวัดก็จะได้แก่จังหวัดเลย ก็คืออำเภอเมือง นาแห้ว ด่านซ้าย ภูเรือ ภูหลวง และปากชม ถ้าเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู ได้แก่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดบึงกาฬ ได้แก่อำเภอบุ้งคล้า จังหวัดอุดรธานี ได้แก่อำเภอนายูง และน้ำโสม ส่วนจังหวัดหนองคาย ได้แก่อำเภอสังคม และจังหวัดนครพนม ก็คืออำเภอเมือง ส่วนที่จังหวัดสกลนครจะได้แก่อำเภอภูพานนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ขอให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ และสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบ ทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่เมื่อวานน้อยได้ทำคลิปแจ้งไปแล้วว่าทางประกันสังคมกำลังทำเรื่องที่จะคืนเงินผ่านพร้อมเพย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องเรียนแจ้งแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่ามีพร้อมเพย์อยู่แล้วแต่ยังไม่เห็นมีเงินโอนเข้ามาเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการโอนเงินเข้าให้นะคะ ทางประกันสังคมเพียงแต่แค่กำลังที่จะทำเรื่องคืนเงินผ่านพร้อมเพย์ให้กับผู้ประกันตนที่มีการส่งเงินสมทบไว้ตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภาหรือแม้กระทั่งมิถุนากรกฎาที่บางคนจ่ายรวดเดียวหกเดือนจ่ายล่วงหน้านะคะ ตรงนี้ประกันสังคมจะมีการโอนเงินส่วนต่างคืนให้ทุกคนทั่วประเทศผ่านพร้อมเพย์แน่นอน แต่ว่าให้รอก่อนเพราะว่ายังทำเรื่องไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้ทางประกันสังคมก็พยายามที่จะให้ผู้ประกันตนสะดวกสบายมากที่สุดก็เลยทำเรื่องคืนเงินโดยอัตโนมัติให้นั่นเองนะคะ ผู้ประกันตนไม่จำเป็นที่จะต้องไปเขียนคำร้องไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่ประกันสังคม ไม่ต้องส่งทางไปรษณีย์ไปก็ได้ เพียงแต่ทางประกันสังคมแจ้งว่า ขอให้ทุกคนเตรียมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้นั่นเอง เพราะว่าถ้าหากว่าทางประกันสังคมทำเรื่องเสร็จเรียบร้อย ก็พร้อมที่จะคืนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ให้ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ประกันตนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้ ทางประกันสังคมก็จะไม่สามารถโอนเงินเข้าให้นั่นเองนะคะ
และสำหรับเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ